เราอ่ะต้องไปรับไกด์กิติมศักดิ์ของเราก่อนนะคะ พี่แนน ไป มาเลยค่ะ เมื่อกี้หนูเปิดคลิป ด้วยว่าพี่แนนอ่ะพาหนูไปถูก เพราะพี่แนนเป็นเด็กนนทบุรี
อ่ะไปไม่ถูก
<laughs> แล้วหนูบอกพี่เอพี่เอบอกว่าอะไรว่าสนุกจ้า <laughs> อะไรวะ อันนี้มันจะมีเข้าขวาได้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใต้สะพานมันมีแยกเหรอพี่แนน
ใช่
อ๋อโอเค เนี่ยรู้รู้อยู่เหอะรู้อยู่
รู้แค่นี้แหละ
<laughs> เราไม่ต้องเบี่ยงขวานะคะจริงๆอันนี้ห้ามเบี่ยงด้วยซ้ำ
ไม่ได้ ใช่ ขับรถยากไหม
ไม่ยาก ขับขับเป็นปะ
ไม่เป็น
ยังเหรอไม่ยากไม่ยากแต่เหมือนกับว่าต้องกล้าออกถนน ไปเรียนอ่ะเขาก็ว่าเฮ้ยได้แล้วนะอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เออ
พอเสร็จอ่ะ เราเลี้ยวนี้เหรอ
ไม่เราต้องไปตรงไปตรงนู้นอีก
โอเคพอพอเสร็จอ่ะ สอบสอบไปสักพักหนึ่งใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ต้องรอรถใช่ป่ะ
อืม
อืม แล้วมันมันเริ่มกลัวการออกถนนเว้ย เออเริ่มกลัวการออกถนนเฉยเลยอะมันเหมือนใจไม่ดีอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มันเหมือนกับว่า ออกถนนมันคือแบบมันไม่มีใครอยู่ด้วยตอนนั้นครูอยู่ด้วยใช่ป่ะแต่ออกถนนมันเหมือนแบบไป ไปไปเผชิญโลกความจริงแล้วว่า
เออเราไม่เจอเนอะเราเราเราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเราไม่รู้ว่าคนรอบข้างเราเนี่ย
เออ
จะขับเยี่ยงไรไง
ใช่แล้วเราแล้วเนี้ยหนูอะตอนแรกหนูยังมองเลนไม่ถูกเวลามองกระจกข้างอะ เวลาจะแซงใช่ปะหนูว่าครูไม่ได้สอนไง ว่าให้มองเลนเลนอะเข้าใจปะเราอยู่เลนนี้นะเราจะแซงเลนนู้นก็มองเลนเอาอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันทำไม่ถูกเว้ย
อ่า
ตอนนั้นยังงงๆอยู่มันก็มารู้เองอะว่าเฮ้ออ๋อมันต้องมองเลนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ครั้งแรกก็ฟาดขาขาตั้งมอไซค์ไป <laughs> แยกแคราย ตอนนั้นมองเลนไม่ทัน แต่ว่าไม่ยากต้องขับบ่อยๆเลี้ยวขวานี้หรือ
ใช่ แล้วอันเนี้ยไปไหนต่อไม่รู้แล้ว
อันนี้เหมือนเขาบอก โอเค ตรงไปสองโลแล้วค่อยเลี้ยวซ้าย นะคะ นี่ไงพี่แนน
เออใช่
ป้าย สองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายด้วย
ยังไม่เห็น
โยธาธิการนนทบุรี
ดูหรือเปล่าคันแดงนี่เดียวนะ จอดนี่หรือเปล่า
อ๋อ หนูว่านะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่โยธาธิการนนทบุรีสองพันยี่สิบห้า
อันนี้เหรอ
แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อไปยังโยธาธิการนนทบุรี สองพันยี่สิบห้า
นี่มากกว่ามั้ง เฮ้ยถึงนี่ยังวัดสวนแก้วเฮ้ยจริงเหรอ
เออ ไม่มันเออ ไม่เคยมาไง
เฮ้ยถึงแล้วเหรอตกใจ จริงด้วย
นี่ละมั้งขวามือมะเนี่ยที่เขาบริจาคอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เนี่ยถึงละ นี่ไงที่บริจาค
นี่ไง เออ เฮ้ยทำไมเร็วจังเลยอ่ะทำใจว่าจะหลง
โยธาธิการนนทบุรี สองพัน
อ๋อโอเคเดี๋ยวนะ อันนี้
เราต้องจอดรถที่นี่เหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะ
จุดรับของแค่นี้เหรอแอน
ต้องถามเขาอ่ะ
นี่ไงเขาให้เข้าไปข้างใน
อ๋อโอเค
แค่นี้เองเหรอแอน
ใช่แล้วใช่แล้ว
ถุงเราเยอะมากเลยอ่ะ
ค่ะ ถุงเราสองอัน
โหแล้วดูคนดิ
ไม่ ไม่หรอกเขาก็มาอย่างเงี้ยแหละบางคนแค่ถุงเดียวเอง มีสองถุงค่ะ นี่สองถุงนี้ค่ะ เย่ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตรงไปออกซ้ายโอเคค่ะ
ทำไมถึงแป๊บเดียวล่ะแอน
พี่นันกับเรากลับถูกไหมคิดว่าเรากลับถูกไหม
อืม
ไม่ต้องเปิด จี พี เอส นะ
อืมก็ออกไปนี่ก็เลี้ยวขวาแอนแอนแล้วก็เลี้ยวซ้ายไงแอนแล้วก็ไปเซ็นทรัลวิลเลจ
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้อ่ะต้องถามอ่ะ
คือตอนแรกมากับพ่อไงคือพ่อมาเส้นข้างหลังตรงวังพลูตรงนั้นแล้วทะลุมาตรงนี้ก็เลยเอ๊ะคืองง
อ่า อ่าฮะ
เพราะพ่อเขามาเส้นนี้ไงเราไม่เคยมาเราเรางงตรงเส้นที่เขามาอีกแยกหนึ่ง
แล้วนี่เราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพี่แนน
เราต้องเลี้ยวซ้ายจ้ะ
<laughs> โอเค
เอาเวลาพ่อเขามาพ่อเขามาเส้นนี้ไงเราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ทางเข้ามันมาทางไหนไง
อ้าวนึกว่ามอไซค์จะดี อ๋อฮะ แล้วเราต้องเลี้ยวอะไรอะพี่แนน
เลี้ยวซ้าย <laughs> แอนเนี่ยแอนเราก็เลี้ยวขวาไงแอน
โอเค
เราจบแล้ว
เฮ้ยทำไมแบบไวจังวะ
เป็นการทำภารกิจได้เร็วมากจริง
พี่เอเรากับพี่แนนสำเร็จแล้ว
complete นะคะคุณ
ไวมากสิบนาทีพี่แนนแต่งตัวประมาณหนึ่งชั่วโมง
ใช่ คอนเซปต์สีน้ำเงินกับสีแดงวันนี้ ได้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ
พี่แนนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่แนนบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ไปบริจาคของที่วัดสวนแก้วกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รวดเร็วมากตกใจเหมือนกันว่า ก็แค่ตรงสถานีบางพลูนะคะสถานีสายสีม่วงเนาะ แล้วเราก็ถ้ามาจากเส้นแครายเนี่ยเราก็คือเลี้ยวซ้ายนะคะแต่นี่แอนมาจากเวสเกตนะคะก็เลยเลี้ยวขวาอ่าแล้วก็ตรงเข้าไป สักสองกิโลเนี้ยค่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วจากนั้นเราก็จะเห็นจุดบริจาคเลยก็เลี้ยวขวาเข้าไป แล้วเขาก็จะมีคนรอยกของให้เรานะคะ ก็ใครอยากตามรอยบริจาคของก็ลองดูนะคะ ไปละค่ะบ๊ายบาย